ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาแนะนำชุดเครื่องเสียง 4 ชุด
แล้วเจ้าว่าเป็นบุญอายใช่ขอว่าใช่ขอว่าใช่ขอว่าสิขอโมน้ำเดใช่บางหลายแต่แท้สิกินเหล้าของยิ่ง
สวัสดีครับเป็นทางการครับผม
น้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวน้ำสกุลสาวมนน้องชาย
ครับหลังจากที่เราฟัง 4 ชุด 4 ราคา 4 สไตล์กันแล้วเรามาดูรายละเอียดกันครับผมชุดแรกครับ 13,900 บาทครับผมครับจะได้ Power Mix 1 ตัวนะครับชุดนี้เป็น Power Mix 1 ตัว Power Mix ข้างละ 150 วัตต์ครับผมแล้วก็มาดูลำโพงครับผมลำโพงก็เป็น 15 นิ้วครับโครงปั๊ม 2 ดอกครับผมตู้เบส 15 นิ้วก็เป็นตู้มาตินนะครับผมตู้มาตินเสียงกลางก็เป็น KDH ครับผม 4 ดอก 2 ตู้นะครับผมรูปลักษณ์ตู้ก็เป็นตะแกรงปั๊มทั้งหมดครับผมครับชุดนี้ก็แนะนำเหมาะสำหรับฟังในบ้านครับครอบครัวเล็กน้อยฟังดูหนังฟังเพลงครับผมกับชุด 13,900 บาทครับผม
ไปดีเถิดฟ้า ที่บนปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณที่จากครั้งหนึ่งเจ้าน้องหนึ่งมาร่วมเคียงดินได้ ดินเป่า เอาใจ ดินไม่ทาฟ้า
มาครับมาดูชุดต่อไปชุดนี้ก็ขยับเกรดขึ้นมาอีกสูงขึ้นมาอีกครับผมชุดนี้ก็จะมี mix 1ตัวครับผม mix 1ตัวนะครับแล้วก็มี cross 1ตัวครับแล้วก็จะมี AB 800 1แท่นครับอุปกรณ์ชุดนี้ก็เฉพาะชุดแต่งชุด power ก็ 3 ชิ้นแล้วครับผมมาทีนี้เราไปดูองค์ประกอบทางด้านตู้ลำโพงกันครับผมครับตู้ลำโพงของเขาก็จะเป็นมาติน 18 นิ้ว 2 ตู้ครับผม2ตู้ครับตะแกรงปั๊มทั้งหมดครับผมดอกเบสก็เป็น 18 นิ้วครับ ID ครับผมเสียงกลางก็เป็นโครงปั๊มครับธรรมดาครับผมนี่ครับผมตู้กลางก็เป็น 12 นิ้วตะแกรงฉีกครับผมครับตู้ของเราก็จะมีหูจับด้านข้างครับแล้วก็มีหูยกเหมือนกันครับผมชุดนี้ก็ 29,990 บาทครับชุดนี้ก็เหมาะการใช้งานที่ใหญ่มากขึ้นสามารถเอานอกพื้นที่ได้มากขึ้นครับผมครับสำหรับรับเพื่อนๆนี่กลับมาจากกรุงเทพอยากกินเหล้ากินเบียร์ก็แนะนำเลยชุดนี้ครับผมครับเบสมาตินของเรา 18 นิ้วแล้วข้างๆแล้วก็มีโลโก้เอกซาวด์ให้นะครับผมโลโก้เอกซาวด์มีหูจับให้ครับแล้วก็มีรุ่นครับ A18 นิ้วครับผมสำหรับรุ่นนี้ครับผมครับ
สวัสดีครับเป็นทางการครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโคกลางตำบลเขาไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามสู้สกอนครับ
มาทีนี้ครับอีกหนึ่งชุดครับผม 28,900 บาทครับชุดนี้จะได้เสียงใสมากขึ้น เพราะว่าเสียงกลางเลยเป็น 4 นิ้วทั้งหมด 8 ดอกเลยทีเดียวครับผมชุดนี้ก็จะมี mix ธดา 1 ตัวครับ Bluetooth Effect ในตัว EQ ในตัวครับผม cross 1 ตัวครับไว้สลับแยกสัญญาณกลางกับเบสออกจากกันครับผมแล้วก็จะมี power ครับ AD 1700ครับผมตัวนี้รูปลักษณ์สวยแน่นอน power ครับผมมาทีนี้เราไปดูด้านตู้กันตู้เราตัวนี้ก็เป็น Martin 18 นิ้ว 2 ใบครับผมแล้วก็เสียงกลางครับ 4 นิ้วทั้งหมด 2 ตู้ 8 ดอกครับผมเสียงกลางก็เป็นดอก KDH ครับดอกโคตรฮิตนะครับตัวนี้ครับผมครับยอมรับเรื่องเสียงเขาว่าคมชัดทุกรายละเอียดในดอกจะมีแหลมด้วยนะครับเสียงแหลมด้วยครับผมเบสก็จะเป็น ID ครับเหมือนเดิมครับผม2ดอกครับผมชุดนี้ถือว่าคุ้มค่าครับผม 28,900 บาทชุดนี้เหมาะสำหรับออกงานกลางแจ้งได้เลยนะครับผมออกงานกลางแจ้งสำหรับคนที่ชอบเสียงใสๆครับผมชัดๆกลางชัดพูดไมค์ชัดแนะนำตัวนี้เลยครับผม
ฟังแล้วเฮาคือฮอดแม่พ่อสะกิดใจให้เกิดพอหลายสิ่งที่รออยู่ในความจำนับแต่ความจนหาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่นความทุกข์บีบให้ต้องดิ้นอยากงานบ่เศร้าแต่เศร้า หอดคำ
มาครับอีกหนึ่งชุดชุดนี้ก็ถือว่าครบเซตทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น power ครับ cross ไมลอยปลั๊กไฟครับผมแล้วก็ mix 1ตัวครับ Bluetooth Effect EQ ในตัวชุดนี้ถือว่าขายดีนะต้นของบริษัทเอกซาวกันเลยทีเดียวครับผมชุดนี้ก็มีองค์ประกอบ 18 นิ้วเทอร์โบเอกซาวนะครับผม2ตู้ครับผมดอกก็เป็น ID 2 ดอกครับผมเสียงกลางก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดจากเอกซาวครับผมเสียงกลางครับผมก็เป็นตู้แขนตะแกรงปั๊มครับผมเสียงกลางก็เป็นดอกโกโกริครับ2ดอกครับผมแล้วก็มีแหลมอีก2ดอกครับชุดนี้ถือว่าขายดีครับเพราะว่าชุดนี้ครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างด้วยเป็น cross ไมลอยปลั๊กไฟครับผมมี rack ในตัวครับผมชุดนี้ครับชุดนี้ก็เหมาะสำหรับออกงานกลางแจ้งเล็กได้เลยครับผมสามารถใช้งานได้ทั่วไปครับผมชุดนี้รับรองคน 40-50 คนได้สบายแน่นอนครับชุดนี้ครับผม
นรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวนางสกุลสาวมนน้องคาย สารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสม นครพนมน้องตาลชัยภูมิน้องแอคนนั้นสาว
สนใจสั่งซื้อสินค้าที่ครับบริษัทเอกซาวชัยภูมิจำกัดครับผมเข้าไปใน Facebook ของท่านหรือเข้าไปใน Google ครับผมพิมพ์ว่าบริษัทเอกซาวชัยภูมิครับผมคลิกเข้าไปในนั้นครับผมแล้วก็มีสินค้ามากมายในนั้นครับผมสนใจสินค้าตัวไหนก็แคปหน้าจอหรือรูปตัวนั้นครับผมส่งไปใน inbox ของเราในเพจบริษัทเท่านั้นนะครับผมส่งเข้าไปแล้วจะมีแอดมินคอยตอบคำถามท่านว่าชุดนี้เหมาะสมสำหรับออกงานประเภทไหนครับผมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน inbox ทั้งหมดครับผมจำไว้นะครับผมก่อนโอนต้องดูชื่อบัญชีให้ 100% ว่าเป็นชื่อบัญชีบริษัทเอกซาวชัยภูมิจำกัดหรือเปล่าครับถ้าเป็นชื่อบัญชีบริษัทเอกซาวชัยภูมิจำกัดรับรองได้ของ 1,000,000% แน่นอนครับผม แล้วก็เอาหนึ่งช่องทางครับ YouTube เอกซาวชัยภูมิครับผมฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม